อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าดาวซัลโวของลิเวอร์พูลกำลังเจอบททดสอบสภาพจิตใจครั้งสำคัญ กับโอกาสที่จะได้ไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาหรือ PSG เดอะเทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานว่าซาลาห์อยู่ในช่วงตัดสินใจครั้งสำคัญ ระหว่างที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไป ท่ามกลางความสนใจจากบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดสองยักษ์ใหญ่จากสเปน และปารีสแซงต์แชร์แมงทีมเศรษฐีแห่งฝรั่งเศส สัญญาของซาลาห์มีอายุในถิ่นแอนฟิลด์ถึงปี 2023 เท่านั้น และหากถึงช่วงซัมเมอร์นี้ การเซ็นสัญญาฉบับใหม่ยังคงไม่เกิดขึ้น นั่นก็คงหมายความว่า สัญญาของกองหน้าชาวอียิปต์จะเข้าสู่ช่วงระยะเวลา 12 เดือนสุดท้าย ซึ่งลิเวอร์พูลต้องเสียวาบ เพราะมีความเป็นไปได้ที่จะเสียนักเตะไปแบบไม่มีค่าตัว รายงานข่าวระบุว่าการขายโมซาลาห์อาจเป็นทางเลือกที่ลิเวอร์พูลต้องพิจารณาในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หากประเมินสถานการณ์แล้วมีสัญญาณความเป็นไปได้ที่กองหน้าวัย 29 ปีจะเพิกเฉยต่อสัญญาฉบับใหม่ สลับซาลาห์ยังคงมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูล โดยซัลโวไปแล้ว 22 ประตูนำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกและแอสซิสต์อีก 13 ประตูเป็นผู้นำเช่นกัน และเพิ่งมีชื่อเป็นเจ้าของรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักข่าว ปารีสแซงต์แชร์แมงวางโยอาคิมเลิฟเป็นหนึ่งในว่าที่เทรนเนอร์คนใหม่ตามรายงานจากจาลูก้า ดิมาซิโอ ก่อนหน้านี้มีรายงานจากเคาเจอร์แปแชร์เปิดเผยว่า PSGต้องการคว้าตัวเอริกเทนฮากไปทำหน้าที่แทนมาริซิโอ โปเชติโนในฤดูกาลต่อไป แต่เทนฮากเลือกย้ายไปทำงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดดิมาซิโอเปิดเผยว่าสโมสรดังของฝรั่งเศสเบนเป้าหมายไปหาคนอื่น โดยมีชื่อของเลิฟอดีตเทรนเนอร์ทีมชาติเยอรมันอยู่ในข่ายพิจารณา รวมไปถึงเตียโกมอตตาและอันโตนิโอคอนเต้ อย่างไรก็ตามแม้คอนเต้จะออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าว แต่สื่ออิตาลีเปิดเผยว่าการเจรจาเบื้องต้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของอดีตนายใหญ่อินเตอร์มิลาน ส่วนกรณีมอตตาที่ตอนนี้ทำทีมสเปเซีย อยู่ในการพิจารณาของ PSG เช่นกัน แม้ชื่อชั้นจะเป็นรองคนอื่น สำหรับเลิฟแยกทางกับอินซีเล็กเมื่อกลางปี 2020 และตอนนี้กลายมาเป็นหนึ่งในทางเลือกกุนซือคนใหม่ของ PSG มาริโซ โปเชติโน่เทรนเนอร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงเบื่อจะต้องมานั่งตอบคำถามนักข่าวทั้งเรื่องของเอ็มบัปเป้และเรื่องอนาคตของตัวเอง ผมเหนื่อยจริงๆมันยากที่จะอธิบายแต่ผมจะพยายามทำ ผมตอบแค่คำถามที่ผมถูกถามว่าวันนี้มีกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับผมมัน 100% คิเลียนก็เช่นเดียวกันผมตอบแบบนั้น ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคำพูดพวกนี้ถึงถูกเอาออกจากบริบทผมเหนื่อยมากจริงๆแต่ผมแข็งแกร่งและไม่สนใจเรื่องข่าวลือผมโฟกัสกับฟุตบอลกับนักเตะของผมเราเดินหน้าทำงานของเรา นั่นคือปัญหาเรามาที่นี่เพื่อทำงานให้สโมสรพยายามอย่างเต็มที่และขาดความเคารพอยู่ตลอดเวลา เราจะทำงานของเราต่อไปเราแฮปปี้ที่ทีมไม่แพ้ยังมีความเป็นมืออาชีพความต้องการลงเล่นพรุ่งนี้ก็คือพรุ่งนี้แต่วันนี้ผมมีส่วนร่วม 100% กับแป๊แชร์ มาโกบาซากินักข่าวชาวอิตาลีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมทุ่มเงิน 42 ล้านปอนด์บวกกับอองโตนี่มาซิยาวเสนอให้กับอินเตอร์มิลานเพื่อขอซื้อเลาตาโรมาติเนส ปีศาจแดงมีข่าวเรื่องหากองหน้ารายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังทีมต้องเสียเอดิสันคาวานี่ในขณะที่อนาคตของแนวรุกตัวอื่นอย่างคริสเตียโนโรนัลโดและมาคาร์ แรชฟอร์ดก็ยังไม่แน่ไม่นอน ส่วนเรื่องเมสันกรีนวูดก็ยังเป็นปัญหาอยู่ ที่ผ่านมาทีมมีข่าวกับกองหน้าหลายคนทั้งเออร์ลิง เบลฮาแลนด์แฮร์รี่เคนและดาวินนูนเยส ในขณะที่ทีมก็กำลังหาทางปล่อยมาซิยาวที่ปัจจุบันถูกปล่อยให้กับเซบีย่ายืมตัวออกจากทีมเช่นกัน จากรายงานของบาซากี้เผยว่าปีศาจแดงเตรียมแผนอีกทางด้วยการส่งกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสพร้อมเงินอีก 42 ล้านปอนด์เพื่อขอแลกกับเราตาโรมาติเนสของอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์นี้ กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาเพิ่งต่อสัญญากับทีมออกไปจนถึงปี 2026 เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยที่ผ่านมามีข่าวกับหลายทีมดังอย่างบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด อาร์เซนอล และสเปอร์